สวัสดีค่ะ อาจารย์ต้นจากวิรินทิพย์ฟาร์มนะคะ วันนี้หลังจากเลิกงานแล้วก็มารดน้ำฝรั่งกันนะคะ อากาศดีๆในวันนี้นะคะ ส่วนเราทำในลักษณะของ มีทั้งสปริงเกอร์ และก็ ท่อน้ำนะคะ แล้วแต่ว่าวันไหนที่ ต้องการน้ำมากน้ำน้อยขนาดไหนก็ก็ทำได้ทั้งสองระบบนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือฝรั่ง สายพันธุ์ต่างประเทศนะคะ นี่กำลัง เตรียมห่อแล้วอีกสัก อาทิตย์กว่าๆก็จะเริ่มห่อแล้วนี่นะคะ ติดทุกลูกทุกกิ่ง นี่นะคะ เราทำ กิ่งพันธุ์ด้วย แล้วก็ขายผล ด้วยนะคะ นี่ ก็เริ่มที่จะออกมาแล้ว ถ้าเกิดชุ่มขนาดนี้ก็นู่นแหละค่ะ อาทิตย์หนึ่งถึงจะรดอีกครั้งนะคะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ วันหลังมีอะไรอัปเดตก็จะ มา ทำคลิป ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ